สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านที่ไปอยู่ต่างประเทศ และทำงานต่างประเทศ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก่อนที่จะไปเข้าประเด็นครับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดอยากให้ทุกท่านฟังคลิปคลิปนี้ดูครับ
บัตรราคาเท่าไหร่อ่าเป็นงานอะไรให้พ่อเอกเป่าเลยครับ
บัตรก็ ตัวนี้ก็คือเป็นงานก็คือเฮ็ดเป็นผ้าป่า
อ่าผ้าป่า
เพราะว่าจะขึ้นบ้านใหม่อยู่แล้วก็เลยสิคือว่าเฮ็ดบุญไปนำเลยร่วมทำบุญนำกันครับ
อืม
เป็นผ้าป่าแล้วก็หักค่าใช้จ่ายแล้วก็ให้วัด
สรุปแล้วก็คือ
วัดโรงเรียนอนามัยรพสตครับ
ก็คือเป็น
สามสามหม้อง
งานผ้าป่าวัดหนองคูเลยเนาะ
แม่นครับ
หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือมอบให้กับทางโรงเรียน
โรงเรียนวัด
วัด
แล้วก็
รพสต
ครับ
อ่าเข้าใจตามนี้นะพี่น้องเด้อ
สถานที่
เป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากที่ฟังคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกยังไง ผมเคยพูดเสมอว่านี่คือครอบครัวหลาน้อยเป็นครอบครัวที่รักในการทำบุญ เป็นครอบครัวที่รักในการสร้างคุณงามความดี เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะกตัญญูรู้คุณทำไมถึงพูดอย่างนั้น เอฟ ซี ทุกท่านฟังคลิปแล้วรู้สึกยังไง นี่แหละครับคำว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่คือตั้งใจดีทำอยู่แล้วที่จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพ่อเอกแม่หน่อยและหลาน้อยได้จ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นที่บ้าน จ้างมาไม่เท่าไหร่หลายคนบอกว่าจ้างมาเพื่อเฉลิมฉลองหรือฉลองบ้านใหม่ แต่สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังคืออะไร นี่คือเหตุการณ์ที่พ่อเอกบอกว่าอะไรรู้ไหมพ่อเอกบอกว่าหลังจากหักรายได้หลังจากหักรายได้แล้วนำไปทำบุญป๊าดทำบุญที่วัดเห็นไหมนี่ ผมถึงบอกว่าครอบครัวกตัญญูรู้คุณทำบุญโรงเรียนและรพสตนี่ไง ผมถึงบอกว่าเฮ้ยนี่เขาไม่ได้ช่วยเฉพาะวัดโรงเรียนหรืออนามัยชุมชน แต่เขากำลังจะช่วยองค์กร ช่วยใครอีกช่วยศิลปินนักร้องแดนเซอร์นี่ครับหลายๆท่านบอกว่านี่คือการจ้างมีเงินจ้างเสร็จแล้ว เฉลิมฉลองบ้านไม่ใช่ครับ สิ่งที่เขาทำทำมากกว่าคำว่าจ้างวง สิ่งที่เขาทำคือกำลังจะทำบุญนี่แหละเขาเรียกทำบุญทำบุญทำเป็นผ้าป่าทำบุญเพื่อมอบรายได้แก่วัดโรงเรียนและอนามัยชุมชนครับ ป๊าดพี่น้อง หลายๆท่านบอกว่าสิ่งที่พูดไป จบแค่นั้นไม่ครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่ามีมากกว่านั้น ทำไมถึงบอกว่ามีมากกว่านั้น คือหนึ่งเลย สิ่งที่มากมากกว่านั้นคือหนึ่งเลยหนึ่งคือองค์กร สองศิลปินแดนเซอร์ทุกท่านครับ ช่วยยังไง ช่วย แรกเลย คือช่วยให้ทุกทุกท่านได้มีรายได้ เพราะว่าวงหมอลำเขาจ้างรายวันถูกต้องไหม นี่คือได้รายได้สององค์กรได้รายได้สามคือใคร ช่วยให้ ศิลปิน หลายๆท่าน ประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดค่าใช้จ่ายคือรายได้คุณต้องได้มากกว่าเดิมถูกต้องไหมคำว่าประหยัดรายได้ นั่นไงหลายท่านว่า ประหยัดรายได้ตรงไหน ก็จากที่หลาน้อยและและวงสาวน้อยจะออกจากอำเภออุทุมพรวิสัยแล้วไปเล่นที่ยโสธร หลายๆท่านขับรถเอง นั่นคือค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมเติมน้ำมัน แต่ พอพ่อเอกแม่หน่อยหลาน้อยจ้างเสร็จมาเล่นที่บ้าน เดินจากเดินทางจากอำเภออุทุมพรวิสัยมาแค่อำเภอเมือง ซึ่งความห่างบวกลบน่าจะประมาณ สามสิบ กิโลบวกลบไม่เกิน ห้า โลนี่แหละ โดยเฉลี่ยอันนี้คือ คือผมเคยขับรถผมคาดคะเนนะครับ อาจจะมีบวกลบเยอะกว่านั้นก็เป็นได้ นี่ไง จากที่จะเดินจากศรีสะเกษไปยโสธรที่เขายกเลิก เด็กก็ได้เดินจากอุทุมพรวิสัยมาแค่อำเภอเมือง นี่ไง ช่วยประหยัดค่าน้ำมัน ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย องค์กรก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องเดินทางไกลถูกต้องไหม จากศรีสะเกษไปยโส องค์กรประหยัดค่าใช้จ่ายมีรายได้ ศิลปินมีรายได้แดนเซอร์มีรายได้ ทุกคนในองค์กร มีรายได้ จากที่จะสูญเสียรายได้ มหาศาลเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เพราะว่า ค่าจ้างหมอลำในวันสำคัญจะมีราคาพิเศษหน่อย ถูกต้องไหม แต่นี่คือช่วยช่วยได้ ช่วยองค์กรช่วยทุกคนได้ แล้วยังมาช่วย สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน แก่พ่อค้าแม่ขายหลาย ๆ ท่านอีก แม้กระทั่งเอาเงิน ที่จากการทำบุญผ้าป่ารอบนี้ มาช่วยทั้งชุมชน วัดโรงเรียน คำว่าช่วยอนามัยหรือช่วยชุมชนหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่ว่าช่วยเสร็จแล้วคนในชุมชนไม่ได้นะ ทุกคนในชุมชนก็มาใช้บริการถูกต้องไหม ไม่ว่าจะมาวัดก็ดี เด็กๆ ลูกหลานเรียนที่โรงเรียนก็ดี แม้กระทั่งอนามัยก็มีค่ามีมีของใช้หรือซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ นี่ไง ผมถึงบอกว่าเฮ้ย หลาน้อยและครอบครัวไม่ได้สร้าง สร้างความสุขให้แก่หลาย ๆ ท่าน แต่หลาน้อย และครอบครัวสร้างความสุขทำบุญ ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไม ทุกคนถึงรักหลาน้อยทำไมทุกคนถึงสนับสนุนหลาน้อย เพราะนี่ไง พ่อเอกแม่หน่อยไม่เคยบอกว่ารายได้ส่วนหนึ่งแบ่งเข้ากระเป๋าตัวเอง เขาไม่ได้ใช้คำนี้เลยนะ สิ่งที่เขาพูดมาคือรายได้ นำไปมอบให้ เฮ้ย ผมนึกบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้จะจะมาจ้างเพื่อเกิดรายได้ให้แก่ครอบครัว ไม่ได้จ้างสาวน้อยมาเล่นแล้วให้เกิดรายได้กับตัวเอง แต่เขาจ้างสาวน้อยมาเพื่อสร้าง สร้างชุมชนสนับสนุนชุมชุมชน นี่คือความสุดยอดครับ นี่แหละเขาเรียกไม่ลืมหลังครอบครัวกตัญญูรู้คุณ สำนึกบ้านเกิดเมืองนอน เราอยู่ที่ไหนเราก็ดูแลที่นั่น สนับสนุนคนในพื้นที่ ส่วนไหนทำได้ก็ทำส่วนไหนทำไม่ได้ก็เว้นวรรคไป เอาตามกำลังที่เราสามารถได้ แต่สิ่งไหนที่เราทำได้เราก็ทำไม่ธรรมดาจริงๆนะ รายได้เอาไปทำบุญ โอ้ ทำเป็นผ้าป่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่โอ้ทำบุญจริงๆ คือความรู้สึกของผมสุดๆอ่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตั้งแต่วงสาวน้อยหลุดมาแล้วครอบครัวหลานน้อยไปจ้างมา นี่ก็คือสุดๆแล้ว พอไม่ได้ยินจากพ่อเอกพูด โอ้ ความรู้สึกผมสุดยอด นี่แหละทำไมถึง เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วไทยที่พร้อมที่จะสนับสนุนหลาน้อย ถูกต้องไหมครับ ก็เพราะอย่างนี้ไง ผมเชื่อเลยงานนี้ทุกคนพร้อมที่จะทำบุญร่วมกับหลาน้อย ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ร่วมกับหลาน้อย เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วไทยสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้ ร่วมบุญโอนร่วมบุญกับหลาน้อยและครอบครัวได้ บัตรที่ร่วมบุญมาซื้อบัตร จากที่ผมฟังมาคือพ่อเอกอาจจะทำเป็นบัตรแข็งและเป็นสกสให้ด้วย อย่าลืมครับ บัญชีเดียวพ่อเอกบอกบัญชีเดียวเท่านั้น รอฟังข่าวรอติดตามครับ นี่คือเราจะได้ร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่พร้อมกับหลาน้อย ผมได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างมา ผมมีความสุขดีใจที่สุดครับ นี่คือความสุดยอดของหลาน้อยและครอบครัวครับ สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับผม